สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ Survival Craft อีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้ละอ่ะไป อืม อ๋อคลิปที่แล้ว ล่าหมาป่าได้เยอะโอ้ท่านผู้ชม อืม สิ่งที่เราจะล้างแค้นเจอแล้ว ว่าไงว่าไง เอาไหมเอาไหมไหม เฮ้ยหมาป่าไม่เกี่ยว เอาสิงโตก่อน ดูก่อนดูก่อนครับท่านผู้ชมครับ พร้อมไหมครับ อุ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ขอกินอะไรก่อน อย่าเพิ่งใจเย็น อ่า นี่ อืม เอานะครับ ไอ้ นี่ไงโอ้โห วิ่งหางจุกตูดเลยนะเธอคุณสิงห์จะหนีไปไหน ขอแก้แค้นหน่อย โอ้โหโอ้โหมันวิ่งเร็วครับตามไม่ทันนะท่านผู้ชม เฮ้ยเหนื่อย จะหนีไปไหนเล่า จะหนีไปไหน โอ้โห นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า แก้แค้นได้สำเร็จเฮ้ย ต้องถ่ายเซลฟี่ก่อน <laughs> โอ้ยอย่าเพิ่งละลายสิโอ้โหหายไปซะแล้วอะอุ้ยสุดยอดสุดยอด อืม โอ้โหหัวใจเราหายไปเยอะเลยครับท่านผู้ชมดูสิ อืม ข้าไม่กลัวอะไรละเฮ้ย ท่านผู้ชมครับ ยีราฟ มันมีเนื้อไหมครับ ลองดูไหม ยังไม่เคยฆ่ามันเหมือนกัน โอ้โหวิ่งหนีครับ โอ้โห ไม่สู้เหรอ โอ้โหหุ้ย ไม่ตายอะไรก่อนนะ เฮ้ยไปไหนไปไหน ถ้ามีเนื้อก็น่าจะเนื้อเยอะแล้วโหตัวเท่าช้างเลยดูดิ เฮ้ย รอก่อนโอ้โหขามันยาวครับท่านผู้ชม <laughs> หยุดก่อนหยุดก่อน นี่โอ้โห ตายยากจริง เฮ้ย อี อี อีอู ไม่เป็นไรอีกเนาะ ทำอะไร จะหนีไปไหน อุ้ยจะลงน้ำครับ เฮ้ยอย่าลงนะเว้ยฉลามนะเว้ย โอ้โห เอ้ยไม่โดน ทำไมทำไม อืม อืมโอ้โห เฮ้ยมันตายยากกว่าสิงโตอีกฮะ จะหนีไปไหนแล้วเอง อืม โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหสุดยอดครับ นี่แน่ เฮ้ยไปไหน เฮ้ย ไม่ได้ไว้เดี๋ยวเสียเสียฟอร์มหมดนะ จะหนีไปไหนเรา มา โอ้โห สุดยอด กูไม่เอาแล้วเว้ย <laughs> เสียเวลากูมากเลย โอ้วัวกระทิงไม่เอาหรอกขี้เกียจ โอ้ยสบายใจครับวันนี้ล่าสิงโตได้แล้วโอ้โห ไอ้มีใคร จะมายุ่งไหมมีไหม <laughs> อีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมครับเอาไหม แต่ว่าผมมีหัวใจเหลือแค่ สามดวงครึ่งนะครับเอาไหมเอาไหม นี่ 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 นี่อุ๊ย นี่ วิเหลือครึ่งดวงครับท่านผู้ชม หัวใจเหลือครึ่งดวง หอกหมด โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มีไหมไม่มี <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ วันนี้ฝนตกขอหลับก่อนนะ <laughs> สบายใจครับฆ่าสิงโตได้หนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งยังไม่อยากฆ่าเพราะว่าเรามีหัวใจแค่ครึ่งดวงนะครับ ขอนอนหลับพักผ่อนก่อนนะครับท่านผู้ชมอุ๊ยก่อนหลับขอกินอะไรลองท้องก่อนเนาะ ดีไหมดีไหม อืม อึ๊บ สามลูกเลย นี่แน่ <laughs> โอเคเนาะ ขอหลับก่อนดีกว่า หลับได้ไหมเออหลับได้ด้วยโอเค ค่อยเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ